สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้จะพามาดูปลาหางนกยูงนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ สวยงามมาก ปลาหางนกยูงจัดว่าเป็นปลาสวยงามนะคะ และก็มีประโยชน์ด้วยก็คือ สามารถที่จะกำจัดลูกน้ำยุงลายได้นะคะ เพราะว่าลูกน้ำยุงลายจะเป็นอาหารของเขานะคะ ก็เลี้ยงไว้ค่ะ บางครั้งก็ให้อาหารบ้างไม่ให้อาหารบ้างก็เว้นเว้นค่ะ บางทีให้สัปดาห์ละครั้งก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ ก็มีน้ำนะคะ มีน้ำให้เขาตลอดเวลานะคะ ต้องเติมน้ำให้เขา แล้วก็มีที่อยู่ให้เขา อย่างเช่น สาหร่ายนะคะ สาหร่ายเนี่ย สาหร่ายน้ำจืดค่ะ เป็นสาหร่ายน้ำจืดนะคะ ได้มาจากแม่น้ำนะคะ ก็เก็บมาแล้วก็มาใส่กะละมังไว้ให้เขานะคะ เนี่ยก็นะคะ เขาก็จะอยู่ของเขาแบบเนี้ย เย็นๆนะคะ ใต้น้ำ แต่บางครั้งก็จะมีนกนะคะ บางครั้งก็จะมีนกมากินน้ำ แล้วก็อาจจะมาจิกเขาก็ เขาก็จะได้วิ่งหลบในสาหร่ายนั่นเองนะคะ ก็สวยงามมากค่ะ ตัวเมียนะคะ เขาก็จะตัวอ้วนๆนะคะ มีไข่ ส่วนตัวผู้หางก็จะสวยๆนะคะ สีส้มบ้าง สีเหลืองบ้างนะคะ เลี้ยงไว้นานแล้วค่ะ ไว้สำหรับกำจัดลูกน้ำยุงลายในบ้านนะคะ บางทีทรายอาเบดก็จะอาจจะไม่พอนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องการเลี้ยงเนาะ จะมาคว่ำกะละมังหมดก็ไม่ได้นะคะ เป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้เป็นปลาสวยงามนะคะ เป็นธรรมชาติบำบัดอีกอย่างหนึ่ง เวลาเราเครียดเครียดหรือว่าเราไม่ค่อยเอ่อสบาย หรือว่าไม่ค่อยได้ออกกำลัง เราก็สามารถที่จะมานั่งดูเขาทำความสะอาดให้เขานะคะ วันนี้ก็กะว่าจะย้ายเขาไปอยู่อีกอ่างบัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าอ่างบัวอีกอ่างบัวหนึ่งรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีนะคะ เดินไปดูแล้วเหมือนกับนกจะจิกกินไปบ้างแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีตัวผู้ตัวเมียนะคะ เห็นแต่ลูกเล็กๆ ก็เลยจะย้ายนะคะ จะย้ายไป ก่อนจะย้ายท่านผู้ชมมาดูนะคะ นี่คือสาหร่ายนะคะ นี่นะคะ เป็นสาหร่ายนี่นะคะเนี่ย สาหร่ายอะไร เขาเรียกสาหร่ายอะไร สาหร่ายหางกระรอกนะคะเนี่ย สาหร่ายหางกระรอกนะคะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมนะคะ จะเป็นแบบนี้ เป็นเส้นๆอย่างเงี้ย อยู่ในน้ำจืดนะคะ และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอะไรคะ เป็นขี้เถ้านะคะ เป็นขี้เถ้า เนี่ยค่ะ เป็นขี้เถ้านี่ก็เป็นที่เป็นแหล่งอาหารของเขาเหมือนกัน นะคะ นะคะ เวลาเราเอามือลงไปเขาก็จะมาเล่นนะคะ เขาจะไม่กลัว นะคะ เราก็สามารถที่จะสัมผัสกับเขาได้ นะคะ เนี่ยเยอะแยะเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นะคะ สวยงามมากค่ะ มาเล่นกับเราเขาก็ไม่กลัวนะคะ ค่ะ ว้าว นี่ค่ะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชม สนใจจะเลี้ยงไว้บ้างก็ได้นะคะ บางทีเด็กๆ เด็กเล็กนะคะ เขาจะชอบ นะคะ เขาจะได้มี ความเมตตากรุณานะคะ บางทีเขาก็จะได้ออกจากเกมบ้างนะคะ เพราะเด็กบางครั้งก็น่าเล่นแต่โทรศัพท์ทั้งวันนะคะ ทีถ้าเขาได้มาเล่น มาสัมผัสกับสิ่ง เล็กๆนะคะ แบบนี้เขาก็อาจจะมีความสุข แล้วก็จะละเว้นเรื่องของเกม เรื่องของ การติดมือถือนะคะ เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เขาได้เรียนรู้ ว่าปลาเนี่ยมันสามารถอยู่ในน้ำนะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ อาจจะเป็นข้อคิดอีกอย่างหนึ่งสำหรับเด็กๆก็ได้นะคะ บางทีลูก ลูกๆเด็กๆนักเรียนของเราเนี่ย นะคะ เขาก็อาจจะอยาก รู้จักนะคะ บางทีฮือฮาเลยนะคะ ถ้าเอาไปก็จะเล่น เล่นตลอดนะคะ บางทีเอาไปปล่อยที่โรงเรียนเด็กเขาก็จะชอบไปนั่ง ซื้ออาหารมานะคะ เขาบอกว่าอย่าให้เยอะเดี๋ยวจะตายนะคะ เขาก็แบบ ช่วยกันเล่นนะคะ ช่วยกันดู ตื่นเต้นนะคะ เห็นปลาเขาว่ายน้ำพลิ้วๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชม นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ